คณะรัฐมนตรีก็มีมติเพิ่มเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือผู้ที่อยู่ใน สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเดิมเนี่ยก็จะได้เพิ่มนะครับจากหนึ่งเดือนได้เพิ่มเป็นสองเดือนสำหรับเงินเยียวยา และส่วนที่สองสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัดแดงเข้มใหม่เนี่ยก็จะได้เงินเยียวยาหนึ่งเดือนนะครับโดยใช้หลักเกณฑ์เดิมนะครับก็คือผู้ที่อยู่ใน สิบสี่ หมวดอาชีพนะครับและอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับรวมถึงผู้ที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็สามารถไปสมัครไปลงทะเบียนประกันสังคมเพื่อรับเงินเยียวยาได้นะครับโดยหลักเกณฑ์นะครับ สิบสี่ หมวดอาชีพก็ประกอบด้วย การก่อสร้างที่พักแรมและบริการด้านอาหาร ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ ขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์ ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพ กิจการวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการนะครับกิจการข้อมูลข่าวสารและสื่อสารนะครับรวมถึงกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านโอท็อปร้านค้าทั่วไปร้านค้าบริการและกิจการขนส่งสาธารณะไม่รวมกิจการขนาดใหญ่นะครับซึ่งในส่วนของเงินเยียวยาเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ สองพันห้าร้อย บาท นะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยช่วงนี้ถูกพักงานนะครับไม่ได้รับเงินเดือนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งรวมกับ สองพันห้าร้อย บาทที่ได้ทุกคนอยู่แล้วก็จะได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับลูกจ้างมสามสิบสามนะครับก็มีสองส่วนนะครับก็คือคนที่ยังทำงานอยู่ได้แน่นอนคนละ สองพันห้าร้อย บาทส่วนคนที่ช่วงนี้ถูกพักงานไม่มีเงินเดือนนะครับก็จะได้ สองพันห้าร้อย บาทบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือได้สูงสุดรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของนายจ้างนะครับที่มีลูกจ้างมสามสิบสามนะครับก็จะได้รับเงินเยียวยาตามจำนวนของลูกจ้างที่มีอยู่นะครับลูกจ้างหนึ่งคนก็จะได้รับ สามพัน บาทนะครับถ้ามีลูกจ้างสิบคนก็จะได้รับ สามหมื่น บาทประมาณนี้นะครับแต่ก็จะได้รับสูงสุดจำนวนลูกจ้างไม่เกินสองร้อยคน นะครับอันนี้สำหรับมสามสิบสามส่วนมสามสิบเก้าและมสี่สิบนะครับก็จะได้รับคนละ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับในการจ่ายเงินเยียวยานะครับผู้ที่อยู่ในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มเดิมเนี่ยก็ประกอบด้วยกรุงเทพชลบุรีฉะเชิงเทรานครปฐมนราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลาและสงขลานะครับสิบสามจังหวัดนี้ท่านจะได้รับคนละสองเดือนนะครับก็อย่างสมมุติได้ สองพันห้าร้อย เนี่ยก็จะได้ สองพันห้าร้อย บวก สองพันห้าร้อย เป็น ห้าพัน ถ้าได้ ห้าพัน ก็จะได้ ห้าพัน บวก ห้าพัน นะครับเป็น หนึ่งหมื่น บาทแต่จะได้รับทีละงวดนะครับซึ่งก็จะมีการตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบคุณสมบัติและทยอยโอนให้ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับและในส่วนของผู้ที่อยู่ในพื้นที่สิบหกจังหวัดแดงเข้มใหม่นะครับก็ประกอบด้วยกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงคราม สระบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองและเพชรบุรีนะครับสิบหกจังหวัดนี้จะได้รับเงินเยียวยาคนละหนึ่งเดือนนะครับก็ถ้าได้ สองพันห้าร้อย ก็ก็ได้งวดเดียวถ้าได้ ห้าพัน ก็ได้งวดเดียวนะครับนี่เป็นข้อมูลณช่วงต้นเดือนสิงหาคมหกสี่นะครับถ้าสมมุติในเดือนถัดไปเนี่ยสถานการณ์อาจจะยังมีการประกาศปิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวทางครม.ก็น่าจะมีการพิจารณาให้เงินเยียวยาต่อไปเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปตามสถานการณ์นะครับสำหรับ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับส่วนวันโอนเงินนะครับก็จะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมหกสี่นะครับก็เป็นไปตามการตรวจสอบรายชื่อและตรวจสอบคุณสมบัตินะครับซึ่งก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงของผู้ประกันตนที่ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับซึ่งท่านที่มีบัญชีอยู่แล้วยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับก็เชิญผูกได้นะครับผูกได้ทั้งทางแอปของธนาคารนะครับทำได้เองเลยนะครับหรือว่าจะให้ลูกหลานให้คนใกล้ชิดที่ไว้ใจได้ช่วยผูกให้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปผูกที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าจะผูกทางระบบอินเทอร์เน็ตของธนาคารนั้นๆที่ท่านมีบัญชีอยู่ก็ได้ นะครับส่วนท่านที่ไม่สะดวกในการผูกทางระบบออนไลน์นะครับก็สามารถไปติดต่อโดยตรงได้ที่สาขาของธนาคารนะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ของธนาคารนั้นทำการผูกพร้อมเพย์ให้กับท่านนะครับแต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดด้วยครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดสำหรับเงินเยียวยานะครับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับส่วนท่านที่ เอ่ออยู่ใน สิบสี่ หมวดอาชีพและอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับตามประกาศนะครับก็ที่ยังไม่ได้มีประกันสังคมก็สามารถไปสมัครประกันสังคมได้นะครับเพื่อเข้ารับกระบวนการรับเงินเยียวยาต่อไปครับ